คอนเสิร์ตเนาะที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ Be My Boyfriend สองครับผมก็มีแฟนๆมีพี่ๆสื่อมวลชนมาให้ความสนใจกันเยอะๆมากครับสำหรับวันนี้แล้วพวกเราก็ตื่นเต้นมากด้วยตื่นเต้นมากด้วยเหมือนกันเพราะว่า เราไม่พูดกัน
ใช่ครับอยู่ไปนานแล้วก็เรามีเซอร์ไพรส์อะไรหลายอย่างมีซี
จริง
ใช
รีส์ด้วยนะครับผม
่
ต้อง
มีโปรเจกต์เพลงแบบ sub-unit ด้วยเพลง
ใช่
แต่จะบอกว่าคือโปรเจกต์เนี้ย Be My Boyfriend สองเนี่ยคือเขาบิวเพลงมาแบบว่าสร้างเพลงมาให้เพื่อพวกเราเลย
อ่า
ใช่ เนี่ยก็พูดไม่ถูก
อ่ะ
จริงตื่นเต้นจริงตื่นเต้นไม่หายเลยครับผม
อ่ะโปรโปรเจกต์นี้เยอะมากถามถึงเรื่องเพลงก่อนมีมีมีเขาคลิปเขามีการแบ่ง
ครับผม อ่า
unit อย่างชัดเจนยังไงคะมีเพลงอะไรบ้าง
ใช่ครับ ก็จะมีในโปรเจกต์นี้นะครับผมจะมีทั้งหมดสี่เพลงด้วยกันครับก็เพลงแรกจะเป็นเพลงรวมนะครับผมก็คือเพลงช็อกโกแลตที่ปล่อยมาแล้วก็ตอนนี้มี เอ็ม วี แล้วด้วยครับผมก็ตอนนี้มีคนเข้าชมสองล้านวิวก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่สนับสนุนพวกเราเนาะแล้วก็จะมีเพลงอาเพลงรวมอีกเพลงที่เพิ่งปล่อยไปวันนี้เลยก็คือ I Will Be Your Boyfriend
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับผมก็อย่าลืมเข้าไปช่วยปั่นวิวเข้าไปฟังได้นะครับผมแล้วก็อีกสองเพลงนะครับผมเป็นเพลง Overtime กับ In My Room ครับผมก็จะแยกเป็นสอง unit ด้วยกันใช่ก็คือสาม สามก็คือของ In My Room เนี่ยก็จะมีบุญมีน้องมาร์คแล้วก็จะมีทะเลครับผมส่วน Overtime นะครับผมก็จะมีรับลึกมีพี่คชาแล้วก็มีทอมมี่ครับใช่ครับ
อ่า อันนี้มันแยกจากอะไรคะ
เอาอายุครับผม
อายุอายุ
อายุแล้วครับ
อายุต้องอายุแล้วแหละ
ทะเลตอบเร็วมากเลยนะ
มาบอกว่าอายุก็อายุแล้ว
เออเออ
ยังเรียนได้อยู่เนี่ย
เอออ่ะนอกนอกจากเพลงแล้วก็ยังมีเป็นซีรีส์
ใช่
อ่าเป็นเป็นหนังผีเนาะเป็นซีรีส์ผี
เป็น comedy ครับ
มัน comedy comedy
comedy
สรุปเป็น comedy แล้วเป็นผีไหม
จริงๆมันมีทุกอารมณ์เลยนะ
อ่
เออ
มีแบบ comedy แล้วก็เป็นผีหลอนๆด้วยแล้วก็
า
ดราม่
อ่า
ดราม่า
า
นิด
ด้วย
หน่อย
แล้วก็มีเรื่องของมิตรภาพของเพื่อนอย่างนี้ครับผม
มีนิดหน่อย ใช่ครับ
ดูจากตัวอย่างไม่น่ามีดราม่านะคะ มีดราม่าด้วยเหรอคะ
มัน มันดราม่าแบบ comedy
ต้องรอ ไม่อยาก spoil
อ่าอ่า เรียกว่าครบทุกรสชาติ
รสชาติ
เอออ่ะอย่างสุดท้ายบอกว่ามีมีเป็นคอนเสิร์ตด้วย
ครับ
ค่ะอันนี้ยังไงบ้าง
ก็สำหรับคอนเสิร์ตปีนี้ก็จะมีเหมือนกันครับจะจัดขึ้นในวันที่สองกรกฎาคมครับแต่เราจะเปิดขายบัตรกันในวันเสาร์ที่สี่มิถุนายนที่ถึงนี้แล้วครับก็สามารถจองบัตรกันได้ที่
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะ ดี เอ็น ดี ดอท คอม ครับ
เวลาสิบโมงตรงนะครับ
ใช่
ใช่ก็ซึ่งในคอนเสิร์ตนะครับผมก็จะมีโชว์หลายๆอย่างที่แบบ
ใช่ครับ
อ่ามีโชว์เดี่ยวของพวกเราด้วยใช่โชว์กลุ่มนะครับก็จะเป็น
พี่ต้องอะไรไม่พูด ครับ
special show ที่แบบเรายังไม่บอกดีกว่าว่าคืออะไร ใช่ครับ
แต่ทุกโชว์พวกเราเตรียมตัวมาแล้วสนุกแน่นอน
เออ
ใช่
นอกจากพวกเราก็จะมีแขกรับเชิญมาในคอนเสิร์ต
เฮ้ยใครอ่ะ
ไปเชี่ยวมากเพราะพวกเราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่รู้
ทีม
เออ
เขาบอกว่าจะมีเออแต่แต่ไม่รู้ว่าคือใครเหมือนกัน
งานเตรียมมาเซอร์ไพรส์คนดู
แล้วก็ลุ้น
อ่าพี่ดอมเขามีอะไรอยากจะพูดด้วยกับเมื่อกี้ค่ะ
อ่ะเอามา
ก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับมาดูกันเยอะๆด้วยนะฮะ
เออเออ
ช่วยไงเห็นผมไม่พูดเลย
เออ
อ๋อ
เอออ่ะพี่ทอมติดตามข่าวสารทั้งหมดทั้งมวลของ Be My Boyfriend ได้ที่ไหนบ้าง
ครับผมก็สามารถติดตามได้ที่ YouTube Channel นะครับ The ดี เอ็น ดี ที เอช สามารถติดตามกันได้เลยนะครับ
สำหรับใครใครที่อยากดูซีรีส์เมื่อกี้บอกไปยังขายไปยังว่าต้องทำอะไรนะ
อ่าก็
ดูที่ไหนดูได้ที่ไหน
สมัครสมาชิกอืม
สำหรับ ใครนะครับผมที่อยากดูซีรีส์นะครับผม Rose in the House ของเรา Be My Boyfriend สองนะครับก็สามารถ
อืม
ก็อยากการบ้าน
นะครับเข้าไปสมัครสมาชิกนะครับได้ที่ YouTube ของ The ดี เอ็น ดี ครับผมก็กดจอยเข้าไปสมัครสมาชิกเพียงแค่หกสิบห้าบาทเท่านั้น
เออ
เรียกได้ว่าถูกมากครับ
ใช่ครับผมที่สำคัญคือพรุ่งนี้ถ้าใครที่เป็น member จะได้มีเขาเรียกว่าอะไรอะ special อ่า exclusive อ่าใช่ครับผมให้ดูนะครับผมก็อย่าลืมสมัครกันนะครับ
Special Content
ต้องสมัครเลยตอนนี้
ตัวอย่างเต็มอ่ะ
อะไรนะครับ
จ้ะ ใครถามอะไรนะอ่ะต้องสมัครเลยตอนนี้เนาะ
พี่ฟางเอง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เออเออ
ตัวอย่างเต็มดูได้วันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่วันนี้สามทุ่มตรง
อ่าใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับคอยสมัครวันนี้เลย ดูเลยสามทุ่มนะครับรายการสามเป็นเพลงที่น่าสนุกมากจริงๆเพลงนี้มันจริงๆอ่ะปีเราเป็นตัวแทนแฟนคลับใช่เพลงนี้ก็จะมอบให้แฟน
ครับ
ครับสนับสนุนด้วยครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
เริ่มเองจบเอง
โอเคค่ะ
ยี่สิบเจ็ดกด ไล่ไปจ้าไล่ไปจ้ากล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสอง
ไล่ไปจ้ะไล่ไปจ้ะ
หนึ่งสองขอแบบตลกค่ะหนึ่งสองตลกตลกเลยค่ะ
ตลกยังไง
ตลกยังไงอ่ะ
ตลกไหม
นี่ไงท่าทอมมี่ไง
ตรงกลางด้วยค่ะกล้องนี้นะคะ
ครับผม แกงส้มเหรอทุกคน
กล้องนี้ค่ะ
แกม
หรือว่าเจอ
แกมส้มก็มาเจอผีทุกคนเหวอมา
เจอผีไหมเจอผี อ่ะเจอผีไหม
อาจจะผีถ้าเจอผี
ตรงไหน
ถ้าเจอผีตรงกลางเลยลูกไป
นะหนึ่งสอง
ไม่ได้อะ